เราก็ด้วยเราก็ด้วยสิเออเข้ามาเลยเย็ดเคเออ เฮ้ยมันรัดด่านหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เอ๊ะ ผมจำได้ว่าผมเคย spoil ด่านนี้ไปแล้วหรือว่าผมเคยลงคลิปนี้ไปแล้วนะครับอืมโอเคด่านนี้ผมเคยคุ้นชินกับด่านนี้มาแล้วครับด่านนี้มันให้กระโดดนะครับกระโดดมันจะมีแผ่นกลมๆแล้วก็ให้เรากระโดดแบบนี้นะครับกระโดดแบบให้เราแบบคุณเคยเล่นเอ่อคือเรียกว่าอะไรวะแบบ เอ่อเกมเกมหนังยางหรือว่าเกมกระโดดนะครับประมาณนั้นเลยก็ได้ว่าได้ มาเรามาดูว่าด่านจะเป็นมันจะเป็นด่านอะไรกันแน่นะครับ อะไรมีคนไทยไหม มีครับกูเป็นคนไทยครับ วันนี้ทุกคนเราต้องไป ตรงสามเหลี่ยมนะครับเพราะว่าสามเหลี่ยมมันใหญ่กว่านี่ สามเหลี่ยมใหญ่ใหญ่กว่าเยอะเลย เออเอออุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรไม่ไม่รู้ คนเสียงโคตรหล่อเลย ทุกคน ตอนนี้ผมต้องไปตรงดาวนะครับตรงดาวดีกว่า เอ้ยรู้จักความเซียนกูแล้วอีโน่ รู้จักความเซียนกูนี่มาสิ รู้เปล่ากูเป็นใครกูเป็นนักโดดหนังยางโรงเรียนเก่านะเว้ย เฮ้ยตรงเราต้องไปตรงวงกลมวงกลมดีกว่าทุกคนเพราะตรงวงกลมมันใหญ่กว่าหรือว่าไงนี่มาสิ สบายหายห่วง สบายหายห่วงเลยตายใครตายวะใครตายวะ มีคนตายไหมมีคนตายไหมจะมีอยู่มั้ง นี่ แตกหนึ่ง เฮ้ยไม่มีคนตายเลยทุกคนไม่มีคนตายสักคนเลยดูดิ มีแต่คนเก่งทั้งนั้นเลยทุกคนมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้น เหลืออีกเวลาสามสิบสี่วิเราต้องผ่านไปให้ได้ ฮึอย่า ฮึ แม่งเพิ่งเปิดมาก็ไม่ได้เปิดคลิปเลยเออ ตายหมดตี้เลยทุกคนเมื่อกี้ตายหมดตี้เลยนะครับแบบตายโคตรเยอะแล้วเมื่อกี้หล่นลงมาเป็นกองเป็นกองขี้เลยเชียวๆนะครับเออเริ่มเปิดคลิปทุกคนก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผม BMK TV และมาวันนี้นั้น ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ฆาตกรไม่ใช่ฆาตกรสิใน map อะไรไม่รู้นะครับผมไม่รู้จัก map นะครับมาเข้าก่อนเข้าก่อนเดี๋ยวมันเข้าไม่ทันนะเออ แล้วเราพงมา spoil ทีหลังนะครับเออ map นี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นเคยเล่นกันมานานแล้วนะครับว่าผมไม่เห็น เพราะว่า แบบพวกยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับเขาเอาไป spoil เอาไปเล่นกันนะครับเออเขาเอาไปเล่นกันเยอะมากเลยนะครับทุกคนเคยจะรู้ดีนั่นเองนะครับเออมันเข้ามา map แบบนี้ก็เข้ามาโดนแล้วแหละผมแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับ และผมก็เคยอาทิตย์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอาทิตย์ไปเมื่อเมื่อวานนี้มั้งเออเมื่อวานนี้นะครับผมมาเล่นแบบนี้ให้ทุกคนดูว่ามันโหดแค่ไหนมันเก่งแค่ไหนนะครับผมก็เล่นให้ดูเลยนะครับมันก็ ไม่รู้เออไอเบนก็ก็ดีอยู่นะมันก็สนุกอยู่นะครับก็เวลาว่างๆก็เอามาเล่นได้มาเดินเล่นได้นะครับเออ ไม่ต้องอันนี้คือด่านอะไรวะด่าน A A I O U หรือเปล่าน่าจะใช่ละครับน่าจะใช่เออโอเคมา ถึงวันนี้ start start ไปจ้าชุบ เฮ้ยทุกคน โอ้โหไม่ตายโคตรเยอะเลยทุกคน ตายอย่างเยอะอ่ะ เออเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองเรียบร้อยวิ่งเพื่อวิ่งเพื่อ ทุกคนครับผมหยาบนะครับทุกคน ช่วงที่ผมอัดคลิปที่แล้วเนี่ยผมตายเยอะมากผมเลยผมเลยทำการไม่วิ่งนะครับมันขึ้นเสียงก่อนค่อยวิ่งเองนะครับดูดิมีคนตายมั้งเหลือสิบกว่าคนมั้งเนี่ยรู้สึกละ ผมงงกับไอ้นี่ทำไมมันขึ้นทำไมมันขึ้นแท่งตัวนี้ครับงงมากเลย ทำไมมันขึ้นมาเฮ้ย เฮ้ยนับสิเพื่อน นายนับสิเอ้า แตกหนึ่งไอ้โง่ไอ้โง่แตกหนึ่ง ทำไมคนนี้มันเขาขึ้นมาตรงแท่งนี้ครับขึ้นมาบนไดเสร็จเลย เอ้าเอ้า วิ่งสิครับวิ่งสิ ไอ้นนท์แม่งไปอย่างไกลเลยทุกคนเมื่อกี้เห็นเปล่าเออ และกูก็ไม่ผ่านอีกเช่นเคยทุกคน แม่งมันบั๊กหรือมันเน็ตช้าหรือเปล่าผมไม่เดินเลยนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เดินเลยทำไมมันถึงตายผมยังงงเหมือนกันนะ เฮ้ยทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกว่า map นี้หรือว่า map ของอะไรว่า map เอ่อซิงเงินหนึ่งแสนแล้วว่าหนึ่งล้านดอลลาร์นั้นผมว่ารู้สึกว่า map นี้มันมันก็คล้ายๆกันกับดังซีรีส์นะครับดูดิที่นอนก็คล้ายๆกันที่นอนดูดิคนดูดิที่นอนโคตรคล้ายกันเลย โคตรคล้ายกันเลยมันก๊อปหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวไม่ทันเวลาเออเข้าไปเลย โอเคทุกคนไปเจอกันด่านต่อไปเลยครับทุกคนว่าผมจะผ่านไหมนะครับไอ้นี่กูไม่ได้ผ่านมาสองตาแล้วโอ้โหโคตรยากทุกคนผ่านด่านโคตรยากเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคไปเลย และด่านต่อมาก็คือด่านอะไรวะ ฮะ ทุกคนอันนี้มันคือด่านอะไรทุกคน งงกิ๊บเลยอะไรเนี่ย อีกสิบสามนาทีอีกสิบสามวินาที มันคือด่านอะไรทุกคนบอกหน่อยมันคือด่านอะไรอะด่านอีหยังวะทุกคนดูดิมันกองกันเต็มเลยทุกคนผมผมต้องเดินตามมันเหรอเนี่ย เดินค่ะเดินเดินเดินทางไหนทางนี้ทางนี้เหรอ เดินเลยเดินเลยเร็วเร็วเร็วไม่ทันเวลาเดี๋ยวไม่ทันเวลาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเร็ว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 มันคือด่านอะไรวิ่ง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 เหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูน วิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูน ทุกคนผมต้องวิ่งตามเขานะครับเผื่อไปสู่ชัยชนะนะ เราต้องวิ่งตามกันนะโอเคจังหวะนี้ผมอยู่ที่สองหรือที่สามยังไม่รู้เลยนะ เฮ้ยมีคนตายเหรอเนี่ยทุกคน มันเสียงอื้ออื้อทุกคนได้ยินเสียงอื้ออื้อไหม น่าจะมีคนตายผมว่า ไม่ขึ้นบันไดคืออะไรงงจัด งงว่ะงงคืออะไรเนี่ยมาสิรู้จักป่ะกูเป็นนักโอลิมปิกเก่าอะคือเหี้ยอะไรเนี่ย ไม้กระโดดเหรอ สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย และด่านเมื่อกี้นั้นผมก็ไม่ผ่านอีกเช่นเคยทุกคน ผ่านโคตรยากเลยทุกคนอะไรวะเล่นโคตรยากเลยเล่นยากจริงนะทุกคนเล่นยากจริงเอองงงงจัดเลย โอเคทุกคนและคลิปนี้ผมก็ตั้งผมก็เออคิดได้แล้วว่าคลิปนี้ผมจะตั้งชื่อว่าคลิปอะไร คลิปนี้ขอเสนอคลิป เล่น เอ่อ เอฟ ซี เออครับครับครับคลิปนี้ผมจะตั้งว่าเล่นยังไงไม่ให้ผ่านนั่นเองนะครับคลิปนี้นะเล่นยังไงไม่ให้ผ่านนั่นเองอืมโอเคไปต่อครับไปต่อว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะครับไปดูกันเลยครับ เอ้าทุกคนด่านต่อมาก็คือด่านเอ่อวิ่งวิ่งอีกแล้วครับวิ่งอีกแล้ววิ่งกับพี่ตูนอีกแล้วทุกคน อะไรเนี่ย ด่านเก้าอีกแล้วโอเคมาดูซิว่าเราขอมาแก้มือใหม่นะครับว่ามันจะผ่านไหมครับตานี้นะผมขอผ่านนะครับตอนนี้ ผมไม่ได้ผ่านสักครั้งเลยแม่งเล่นมาสองตาสามตาแล้วโอ้มาด่านนี้ขอผ่านเถอะไอเวน วันนี้กูจะไปก่อนเพื่อนเลยมามามา เดี๋ยวมีมีทุกคน speed โอ้โหมีทุกคน speed รีบวิ่งไปไหนเนี่ยจ้า โอเคทุกคน ถ้าผ่านก็โคตรดีถ้าผ่านถ้าไม่ผ่านก็โห จ้ามันอยู่หรือจ้า นี่ ตายหนึ่ง อุ้ยอะอะอะ
What? What the
ทุกคนครับทุกคนเห็นอย่างที่ผมคิดไหมครับเมื่อกี้เนี่ย ผมหยุดแล้วนะ เมื่อกี้ผมหยุดเลยนะครับหยุดแบบหยุดไม่ไม่วิ่งเลยครับเออเมื่อกี้ผมหยุดแล้วมาวิ่งเลยแล้วผมตายได้ไงทุกคน งงจัดเลยอะไรวะเนี่ยด่านต่อมาก็คือด่านอันนี้ครับ ด่านอะไรวะด่านด่านกระโดดนะครับเป็นด่านกระโดดแบบให้รอดให้รอดพวกสี่กลมๆสี่เหลี่ยมพวกนี้นะครับให้รอดให้ไม่รอดนะโอเคเรามาดูสิว่าเราจะผ่านไหมแต่ว่าผมไม่เคยผ่านสักครั้งเลยทุกคนอะไรวะเนี่ยงงจัง มันบั๊กหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยนะครับ โอเค มาสิ พร้อมบวกพร้อมบวกครับผมว่าบวกเสมอพร้อมบวกเสมอครับโอเค มาสิมาสิมาสิ ทางนี้แล้วกันทุกคน โย่วิ่งใส่เลยครับผมวิ่งใส่เลยไม่กลัวด้วย วิ่งใส่เลยครับมาสิ ไอ้แดกล็อก บอกไว้เลย อุ้ย เฮ้ยมาอีกไหมไม่เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว สิอือนี่ ไม่แดกกูบอกไว้เลย ทุกคน อันนี้มันเยอะจังไว้เอ๊ะโดดได้ไงมันสูงจังนี่มาสิ เหยียบหัวขึ้นแล้วกัน อ่าเออเออเออเพื่อนโดดลงไปเพื่อนมันโดดลงไปทำไมเพื่อนโดดลงไปทำไม หรือว่ามันโง่วะ โอเค ด่านต่อมาคือด่านอะไรอ่ะ เอานี่มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว มาซาชิบหายเลย ผมจะไปตรงดาวดีกว่าครับเพราะว่าตรงดาวมันอยู่ใกล้ๆกว่า นะครับหรือมันเท่ากันไม่รู้นะโอเคมงกลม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 มามงกลมมา จ้ะ เฮ้ยมันยากขึ้นมันยากขึ้นกว่าเดิมครับยากขึ้นกว่าเดิมแล้ว เฮ้ยเกือบตายทุกคนผมเกือบตาย เฮ้ยเกือบตาย ตอนผมเกือบตายครับ เฮ้ยเกือบตายทุกคน เพื่อนเพื่อนตายอีกแล้วมีคนตายอีกแล้วครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นไอเวียน เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเข้าไปตอนไวรัสกูไวรัสกูอย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้ไวรัส ออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวตาย เฮ้ยมาทำไมวะเนี่ยตอนเนี้ย ทุกคนครับผมรู้แล้วว่าคลิปนี้นั้นผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี กูคิดออกแล้ว <laughs> คลิปนี้ขอตั้งชื่อว่า เล่นยังไงไม่ให้ชนะ Squid Game นั่นเอง ไอ้ฮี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  และกูก็ไม่เคยชนะเลยแม่งเล่นมาห้าตาแล้วครับไม่ชนะสักตาเลยอะไรวะเนี่ย ครั้งที่สี่ครั้งที่หนึ่งก็แพ้ครั้งที่สองก็แพ้ครั้งที่สามก็แพ้ครั้งที่สี่ก็แพ้ครั้งที่ห้าหนังโป๊เข้าเครื่องเออ เรามาดูตาที่ห้าหกกันเลยครับว่าผมจะทำการชนะไหมโอเคครับมาดูกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาชนะให้ได้ครับกูขอชนะตาเดียวก็พอไอ้กีไอเวนแม่งเพราะกูอัดคลิปเออกูขอเถอะกูขอเถอะไอจีเอ็ม มึงจะทำบั๊กกูเถอะเออขอร้องโอเคครับมาเข้ากันเถอะครับมาเข้ากันเถอะอะไรเนี่ยพี่คนนี้เขาทำ YouTube ไม่ใช่ครับไม่ใช่เออขายช่องดีครับ เอฟ ซี ขายช่องกูด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณที่ขายช่องกันนะครับเออแจ่มแมวอ่ะ นานไปสิหายเลยโอ้โห นั่นไงมีคนพิมพ์แบบเหมือนผมด้วยเมื่อกี้ก็หยุดแล้วทำไมมันตายเอองงเหมือนกันนะครับมันหยุดแล้วมันตายเฉยเลยเกมเฮี้ยอะไรวะเฮ้ย ปรับเปลี่ยนใหม่ได้นะครับเกมเออขอร้องแหละ โอเคกูยอมแพ้แล้ว ทุกคนครับผมไม่ชนะเลยครับเล่นมาเจ็ดตาละไม่ชนะสักตาเลยโอ้โห คลิปนี้ก็ขอตั้งชื่อคลิปว่า เล่นยังไงไม่ให้ชนะ เอ่อ Squid Game นั่นเองนะครับเออถ้าอยากถ้าใครอยากไม่เล่นไม่ให้ชนะก็มาดูช่องผมได้นะครับเออ ช่องนี้ก็มีสาระนิดนึงนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคไปละบ๊ายบาย กูไม่มีคลิปจะลงอ่ะก็ลงคลิปแบบนี้ละกันไปละอืม